สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ
ยืมฝั่ง
อ่ะหรอหรือก็เจอกันบ่อยคิดถึงกันไหมคะอ่ะถามละเริ่มแล้ว
อุ้ยเราไม่เจอกันไม่ค่อยบ่อยนะคะ
ช่วงพักพักหลังๆนี้แบบว่าเดือนละครั้งสองครั้งเนาะ
ใช่ อืมใช่ค่ะ
แต่ก็ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงนะ เพราะว่าแบบว่าเวลาคิดถึงเวลา เวลาอยู่ด้วยกันแบบทำงานด้วยกันมันสนุกสนานครับ
อ๋อเหรอคะชวนกินข้าวเนี่ย
ใช่ ใช่ไม่มีคนกินข้าวด้วยฮะ
โอ้
ช่วงนี้ทำงานก็กินข้าวคนเดียว
อืม
เมื่อไหร่เป็นแฟนกันนะคะ
อื
อ่ะโอ้โ
เอามา
ม
ห
ถามอะไร แฟนๆฝากถามไม่รู้จะถามยังไงเขินๆแฟนเออ
แฟนนี้กันหนักมากเลย
ตอนนี้ก็ทำงานกันไปก่อนค่ะใช่เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน
ฮะ ยังสนุกกับงานอยู่เนาะ
ใช่เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน
ครับ
อ่ะฝากเลยค่ะฝากกิจกรรมนี้ไว้หน่อยค่ะแล้วก็อนาคตเผื่อจะได้มาติดตามน้องเก้าพีพีอีกค่ะ
ครับผมก็ฝาก photobook คู่ของเราไว้ตอนนี้ณตอนนี้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะก็ฝาก photobook ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่พี่จะได้เห็นรูปภาพที่ถ่ายทำกันมาค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็รอเจอทุกคนแล้วค่ะ
ครับ ฮะ ครับผม
หลังจากไม่ได้เจอกันนานมากๆคิดถึงทุกคนมากนะคะ
ครับ
อืม
พูดถึง moment การถ่าย photobook หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ
สนุกครั้บ
อืม
จำได้เลยว่าวันนั้นน่ะสนุกมากแล้วก็แบบว่าบรรยากาศที่กองแบบ สนุกสนานเฮฮาครับ
ใช่ค่ะรู้สึกว่า เหมือนตอนนั้นเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะแล้วพอเรากลับมาถ่ายก็รู้สึกว่าแบบ
กี่ปีอะตอนนั้นอะ
<laughs> เรากี่ปีอะ ก็ก็สนุกดีอะค่ะแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนแบบน่ารักมากแล้วก็ถ่ายเก่งมากค่ะ
หนูมีเขินกันไหมคะ
ใช่แล้วก็
มามองกัน
ก็เขินครับ
อ้าวหนูยังเขินกันอยู่เหรอ
อืม
เขินเขินก็มีเขินแหละครับ
ค่ะ เขินตรงเออเขินตรงไหนของพี่พี่คะมาระบุมาเหรอ
พี่สวย
ก็ <laughs> ทุกตรงแหละครับ
อื
ปลายผมยังเขินเลยอะ
ม โอ้โห ไปผมสิบห้าเซนค่ะ
อ่าพี่พี่เขินตรงไหนของพี่ก้าวอะคะ
ก็เขาตัวเขาแหละพี่ว่าแบบไม่ว่าเราจะถ่ายอะไรยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนทุกคนพอเคมีใดๆอย่างเงี้ยค่ะอืม
เพราะพี่ดูว่าใกล้กันมากเลยอะ
ใช่
อันนั้นเขาบีฟปะคะอันนั้นภาพ
เอออันนั้นหรือว่า
เขา brief หรือว่าเรา
หรือเป็นความคิดในหัวเราอยู่แล้วแหละเออ
เออเรา improvise เองอะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีสลับสลับกันไปค่ะมีทั้งแบบ
ครับผม
improvise บ้าง brief บ้างแล้วแต่
อ่าสไตล์ homey homey แบบว่า ยั่วแม่บ้านยั่วแม่บ้าน
โอ้โห คือตอนแรกเห็นแค่ฝั่งที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตบังอะค่ะเป็นสูทบังหรืออะไรอย่างเงี้ยเสื้อเชิ้ตบัง เปิดตรงกลางออกมาโอ้
ตีมเลยคะ
หนุ่มบ้านไร่
พร้อมเก็บค่าที่เลยค่ะ เฮียค่าที่นี้เท่าไหร่อ่ะ
อ่างวดนี้เฮียให้
อุ๊ย ถ้าสมมติเฮียแล้วยังสปอร์ตอีก
สร้อยไม่มีถอดนะเติมอย่างเดียว
คอนเซ็ปต์ชุดนี้เหรอคะ เปรี้ยวอมหวาน หวานอมเปรี้ยว กินไปกินมาขม
เดี๋ยวนี้โตเต็มวัยแล้วครับ
นี่ดักแด้หรือผีเสื้อเนี่ย
ตอนเห็นช่วงแรกๆยังแบบว่าเราแต่งตัวเป็นแบบว่า ลายลูกไม้โตเต็มวัยแล้ว บอกแล้วพีพีเข้ากับสีดำ
หนูเศร้าตรงที่ว่ามันเป็นชุดโชว์พุงหลังมื้อกลางวันนั่นแหละ
อยู่ตาม
ถ้าลงไม่เข้าลองลองให้ลงมาเอา
เดี๋ยวเราอยู่กับพี่สองคนก็สวยเนาะ ไปถึงผมอะ สวยมาก
เท่อะลงค่ะสีเท่ดี
ผมทำได้ทุกอย่าง
ถอดเสื้อลงน้ำด้วยก็ได้ใช่ปะ
ต้องถามพีพีก่อนว่าให้ไหมพีน่าจะเป็นเหมือนกันแหละฮะ คอเต่าลงน้ำ
ห่วงหรือเปล่าเนี่ย
หืม
ห่วงหรือเปล่า
เปล่าเซฟน้อง
ปวดเอวนิดหน่อยค่ะโอเค ปวดเอวค่ะ ปวดเอว ทำไมไม่ถ่ายหนูอะ ปวดเอว เรียบร้อยเสร็จ ขอบคุณค่ะ อ่ะ จับจับเหมือนแบบว่าเราได้ช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ๋อพี่ก้าวกินข้าวเหรอฝากกินเผื่อด้วยเราก็กล่าวว่าโอเคเดี๋ยวเราทานตอนเที่ยงทีเดียวเพราะว่าอีกนิดนึงมันจะเที่ยงแล้วจะได้แบบไม่ไม่ทับซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนความสัมพันธ์ของเราสองคนเฮ้ยไม่ใช่